เอาละฮะ สวัสดีครับ อยู่กับผม BOATSOSO Channel นะครับ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่าToram นะครับผม Toram Eluna นะ เป็นเกมมือถือ เกม MMORPG นะครับผมที่อยู่ในมือถือณตอนนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเกมนี้มันมาครั้งแรกตั้งแต่ปีไหน แต่ผมจำได้ตอนนั้นอ่ะผมน่าจะอายุสัก 13 14 ได้มั้งตอนนั้นอ่ะมันมีเกมเนี้ยมาแต่มันจะไม่มีในเซิร์ฟไทยนะเท่าที่ผมจำได้มันจะเป็นเซิร์ฟนอกอยู่นะครับตอนนั้นผมเล่นอยู่ยังไม่เข้า store ไทยก็ยังอยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่ผมก็ไปโหลดโปรแกรมไอ้ QQ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละไปโหลดมาเล่นนะครับผมแล้วก็ตอนเนี้ยมันก็ได้ เปิดให้เล่นบริการให้บริการใน store ไทยเรียบร้อย นะครับผมสามารถไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะเป็นเกมฟรี เป็นเกมแนว MMORPG ฆ่าเวลานะเผื่อใครชอบสายนี้ก็แนะนำเลยนะ ก็อาจจะพูดติดขัดนิดนึงพอดีกาแฟมันของดีครับดีด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองเล่นกันดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน มาทำอันนี้เป็นหลักแล้วนะครับผมเพราะงั้นStarbound คงต้องทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งเลยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะเราจะมาทำเกม toram online นะครับผม Eluna นะจริงๆก็เป็นเกมเดียวกันกับของ Eluna นะครับผมแต่อันนี้น่าจะเป็นที่เพิ่ม กราฟิกขึ้นมานิดนึงแล้วก็เนื้อเรื่องไอเนื้อเรื่องผมไม่ ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่า มันมีเกมหนึ่งชื่อ Eluna เหมือนกันนะครับผมแต่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเดียวกันกับเกมนี้แต่ภาพมันจะเก่าเก่ามากนะครับผมแต่ก็คงเสน่ห์ของเขาไว้นะครับแต่เราจะไม่เล่นเราจะเล่นเวอร์ชันใหม่มากกว่าเนาะ อันนี้ต้องขออนุญาตในการเล่นนะผมขอเล่นในโปรแกรมจำลองแล้วกัน Emulator นะครับผม ถ้าผมเล่นในมือถือก็คงไม่ไหวนะครับมือถือคง hang ก่อนนะก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะเหมือนโกงจริงๆไม่ได้โกงหรอกก็เล่นในมือถือปกติเนาะอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็จะอยู่หน้า loading ก็จะประมาณนี้นะผม toram online นะผม โอเคได้ loading นะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะมีภาษาไทยอยู่นะครับแปลไทยเรียบร้อยเข้ามาสู่หน้านี้ก็จะมีหน้าดึงข้อมูลผู้เล่นกับสร้างใหม่นะผมเริ่มสร้างใหม่โอเคเดี๋ยวเราจะเอาตามตรงนะผมคือผมได้มี password หลักของตัวเองอยู่แล้วแต่ผมก็จะขอสร้างใหม่ละกันเพื่อให้ท่านผู้ชมดูว่าเกมนี้มีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะครับผมอ่ะไป สร้างขึ้นใหม่ โอเค ใส่ไม่เกินตัวอักษรไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ภายหลังโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งชื่อใหม่เลยละกันว่า ชื่ออะไรดีBOATSOSO แล้วกันเนาะ BOATSOSO แล้วก็ underscore channel นะครับผม ตามนี้ อุ๊ยกดผิด เกิน8ตัวแล้ว channel Channel ปึ๊บ ได้ไหมได้อยู่แหละ Channel ใช้ underscore ได้ไหมเกินนะไม่ได้ เว้นวรรคก็ไม่ได้ นะ โอ้เสียงเพลงอาจจะดังเกินไปหน่อยขอลดเสียงสักนิดนึง โอเค นะผมจะใช้ชื่อนี้นะครับผมเป็นหลัก อาจไม่แน่รอบหน้าผมอาจจะได้ย้ายทรัพยากรมาเล่นในตัวนี้แทนก็ได้นะครับผม นะก็ดูก่อน ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นชื่อนี้แต่อีกชื่อหนึ่งผมจะเป็นชื่อโบ๊ทนะครับผมตรงนี้จะไม่มีนามสกุลจะเป็นคำว่าไทยแทนนะผมลงทะเบียน โอเคเรียบร้อย นี่ใส่ปุ๊บ นะผมเกมก็จะมีระบบการแต่งตัวนะครับผมเลือกเพศได้นะครับผมมีเพศหญิงเพศชายนะครับผมแล้วก็มี เพศกลางก็คือชายหวานๆนะครับผมเราก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเพศกลางเกมนี้ค่อนข้างให้ความยืดหยุ่นทางเพศทางเลือกนะครับค่อนข้างยืดหยุ่น เป็นชายแต่ใจเป็นหญิงก็มีนะครับผมอันนี้ก็คือเพศกลางชายนะครับผม เพศกลางหญิงก็จะประมาณว่านิสัยห้าวๆทอมหน่อยนะครับผมแต่ก็ อย่าไปเอาอะไรมากนะผมในทางนี้ผมก็จะเลือกเพศชายแล้วกัน ผิวผมก็จะเป็นโทน โทนไหนดี โอเค ประมาณนี้ ไปนะครับผมแก้มน่ารักนะครับต่อไปในเรื่องของทรงผมนะครับผมทั้งหมดจะมีอยู่4 step นะครับผมจะมีขนาดส่วนสูงแล้วก็ขนาดส่วนสูงและเพศนะครับ step ที่1อันที่2ก็จะเป็นด้านหน้าตาอันที่3ก็จะเป็นทรงผมนะครับผม ก็จะเลือกให้เลือกได้หลายแบบเลยนะครับผมแล้วแต่ชอบเลย ผมขอเลือกก่อนนะว่าผมจะเอาทรงผมไหนเด้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป เอาทรงนี้แล้วกัน เนี่ยเฟี้ยวดี ไม่เลยวะ โอเคมันทรงผมผู้หญิงแล้วเนี่ย ชาญฉลาดแล้วกัน นะเพราะว่าเราจะเล่นสายเวทนะครับผมเพราะมันเล่นง่ายสุด นะ โอเคหรือเปล่าไม่รู้ ทรงผมปั๊บปั๊บปั๊บ เอาแบบพอประมาณ ก็ประมาณนี้บ๊อบชี้นะครับผมไปไปมาก็หน้าคล้ายผู้หญิงอยู่นะครับผม <laughs> จากผู้ชายหน้าคล้ายผู้หญิง ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมไว้หางมาดีไหม ไว้แกะ ก็แปลกๆอยู่นะครับผมผู้ชายไว้แกะ ยาวหางม้าต่ำก็โอเคนะ โอเค นะครับผม สีผมสีดำแล้วก็ เอาเป็นสีอะไรเด สีขาวสีแดงแดงฉานก็โอเคนะเฟี้ยวดีนะครับผม หางม้าต่ำเหรอ ประมาณนี้ดีกว่าโอเคเลยล่ะ นะไฮไลท์ยางนะครับผมก็คือนี่สียาง ปั๊บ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 เป็นสี ดำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นกับตัวละครนี้นะ ก็มีให้แต่งประมาณนี้ สี เอาแดงกูมา อ๋ออันนี้มันสียาง พลาตินัมโอ้โหขาวไป ประมาณนี้สีแดงให้เหมาะกับเป็น สีน้ำเงินนะประมาณนี้พอดีไหม ประมาณนี้กำลังดี แดงเข้ม แดงแป๊ดเลยเนี่ยแดงฉานเลยเดือ โอเคต่อไปสายที่เราจะเล่นนะครับผมก็จะมีอยู่หลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับผมในเกมนี้ก็จะมีสายดาบสายธนู สายเวทนะครับผมสายระยะประชิดก็คือสายสเตรนนะครับผมสาย ต่อสู้ทางกายภาพนะครับผม มีสายหอกนะครับผม spear แล้วก็สายคาตานะนะครับผมอันนี้หลักๆมีประมาณนี้เรายังไม่นับสายย่อยที่มันมีอยู่ข้างในอีกนะครับผม จะมีสายนินจา มีสาย โซฮันไอ้พวกนี้จะเป็นสายเสริมซะส่วนใหญ่นะครับผมก็หลักๆเลือกสายที่เราชอบได้เลยครับมันก็จะมีบอกถึงความยากเวทก็จะมีความยากนะครับผมนี่ก็จะบอกอยู่เพิ่มการโจมตีด้วยอิงความฉลาดไล่เวทอะไรประมาณนี้ นะครับผม ส่วนสเตนก็ตามชื่อนะครับผม ก็จะลำบากนิดหน่อยนะ โอเคเราจะเล่นสายอะไรดี คาตานะดีไหม คาตานะเหรอดาบไหม คาตานะจะ ค่อนข้างเล่นยากหน่อยนะครับผม ก็เอาเป็นสายอะไรดีวะ ผมแนะนำนะมือใหม่เลยให้เล่นสายดาบดีกว่านะครับผมจะง่ายกว่า นะ ขอดูก่อนจะเล่นสายอะไรดี งั้นเอาเป็นสายเวทดีไหมสายดาบแล้วกันนะครับผมขอเล่นอนุญาตเล่นสายดาบนะครับผม นะดาบยาว โอเค นะ กำลังโหลดเนื้อเรื่อง นะนี่ เราก็จะเป็นนักผจญภัยนะครับผมมาณแดนแห่งหนึ่ง นี่นะครับผม ตัวภาพก็อาจจะเก่าๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงนะ แต่มันสนุกแน่นอนแหละผมว่าไงเธอเป็นนักผจญภัยสินะ น่าแปลกใจจริงที่มาถึงที่นี่คนเดียวใช่ผมนักผจญภัยข้าชื่อ เทนาสเหรอ ออกเสียงสไทยเลยเทนาส เทนาสเป็นคนของกองคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัยยินดีที่รู้จัก ไม่ใช่ หลงทางมางั้นเหรอ <laughs> โซโลชัดๆไม่น่าถึงมาแถวนี้คนเดียว เดี๋ยวจะมีคนในกองคาราวานไปส่งถึงเมืองใกล้ๆแล้วกัน พวกเรามีหน้าที่คอยช่วยเหลือนักผจญภัยอยู่แล้วนะครับผม เขาบอกมาอย่างนั้นนะ ฮะ นี่ไม่รู้จักพวกเรางั้นเหรอ คิดว่าน่าจะดังพอตัวแล้วสินะ แล้วเชียวนะ อ๋อ แล้วเชียวนะ หรือเธอเป็นนักผจญภัยมือใหม่ใช่ไหม ก็น่าจะใช่นะครับผม ใช่แล้ว ผมเป็นนักผจญภัยมือใหม่ งั้นมานี่สิ มีเรื่องน่าสนใจจะเล่าให้ฟังนะครับผม เราไปฟังเขาเล่าให้หน่อยดีกว่า ลุงอ้วนนะครับผม พวกเราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ และไม่สามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเธอได้ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับการผจญภัยในโลกกว้าง จะฟังหรือจะไม่ฟังก็แล้วแต่เธอนะ ได้สิ พวกเราไม่บังคับหรอก แต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องคอยช่วยเหลือนักผจญภัย ว่าไง จะแวะฟังสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> โอเคนะครับผม จะฟังดีไหมนะ <laughs> ฟังสิ งั้นเอาฟังสิดีกว่านะครับผม เพื่อข้อมูลนะครับผม จะเป็นไม่เป็นประโยชน์ก็ขอแปล ขออ่านให้ฟังเลยดีกว่า นะครับผม อ้าว สาวน้อยว่าไง อ้าว สมาชิกคาราวานคนใหม่เหรอ ดูไม่เลวเลยนะ ฉันชื่อลีเวล่า ออกเสียงถูกไหม ลีเวล่า ยินดีที่รู้จัก ยินดีรู้จักครับ เสียใจด้วย นี่เป็นนักผจญภัยคนใหม่ ตอนนี้กำลังถามว่าจะฟังคำแนะนำก่อนไหม แล้วคำตอบล่ะ ว่าไง <laughs> คุณลุง งั้นขอเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวเดินตามทางนั้นนะ แล้วค่อยเจอกัน โอเค bye bye ไว้น่ารักจังเลย น้องน่ารัก แคมป์ในแคมป์พวกเราอยู่หลายคน คุยกับพวกเขาดู เธออาจจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง โอเค ได้เลยครับ นะ ทำไมถึงให้งั้นเหรอ นะ ก็เพราะว่า เป็นงานของพวกเราละสิ เอาโถ แหมขิงใส่ใหญ่เชียวนะ โอเคนะครับ คุยกับสมาชิกในคาราวานที่อยู่รอบๆ แล้วไปหาหัวหน้า เทนัสนะครับผม โอเค ในเรื่องก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ถ้าเข้ามาแล้วเริ่มเกมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เลยก็จะเป็นปุ่มเคลื่อนย้าย อันนี้ผมต้องขอเซตปุ่มกันเรียบร้อยแล้วครับใน Emulator แล้วนะครับผม ในควบคุมลำกล้อง เอ้ย มุมกล้องนะครับผม อันนี้จะควบคุมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเล่นอย่างมือถือก็ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้น่ารักจังเลย ลัฟฟี่ อ้าว โอเค คุยกับผู้สำรวจนะผมกด action ว่าไงนักผจญภัยหน้าใหม่ คือเธอเองเหรอ ยินดีต้อนรับสู่แคมป์ช่วยเหลือนักผจญภัย โอเค กำลังจะไปหาเทรนัสใช่ไหมล่ะ งั้นเอานี่ไปด้วยสิ ของช่วยเหลือไง เผื่อจะมีประโยชน์ โอเค รับมาด้วยความเต็มใจแล้วกัน <laughs> ยารีไวต้าของขวัญ99ชิ้นฟื้นฟู HP 250 นะ โอเคเป็นประโยชน์มากขอบคุณมากครับโอเค พูดคุยนักสำรวจ ก็คุยแล้วไงจะคุยอะไรอีก โอเค ผมยังกดปุ่มอื่นไม่ได้นะครับยังล็อกอยู่ไอเทมนะครับที่เราใส่อยู่ก็จะมีดาบสั้นนะครับผม trade ไม่ได้สามารถเป็นดาบคู่ได้นะครับผม ชุดนักผจญภัย มีเครื่องราง นะจะเป็นแหวนรูนนะครับผมเป็นออฟเสริม โอเคเดี๋ยวมาคุยกับคนนี้แล้วกัน ว่าไงนักผจญภัยว่าไงเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่สินะยินดีที่รู้จักยินดีต้อนรับสู่แคมป์คาราวานช่วยเหลือของนักผจญภัยนะ เห็นว่าจะเข้ารับการแนะนำจากหัวหน้าเทนัสใช่ไหมนี่เป็นของช่วยเหลือเล็กน้อยเอาไปใช้สิ เอาไปเลย <laughs> regen 30นะครับผมโอเค รีเวต้ากับ regen คนละเป็นยาฮิวเลือดเหมือนกันนะครับผมแต่คุณสมบัติต่างกัน regen ก็คอย regen นะครับผม โอเค ท่านนักผจญภัยยินดีต้อนรับ ทำไมจะเว้นวรรคแปลกๆยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ผมเหรอ ไม่เป็นไรครับแค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้น อะไรวะ ผมได้รับคำสั่งให้มอบหมายให้มอบของสิ่งนั้นให้ท่านนักผจญภัย มันน่าจะมีประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอนรับเอาไปสิเชิญรับเอาไปเลยเอาไปได้เลย โอเคได้อะไรมา ยานะครับพัสไวต้า HP สูงสุดเป็นเวลา30 นาทีเป็นยาเพิ่ม เขาเรียกอะไรความจำกัดเลือดนะผมถ้าเลือดเหลือศูนย์และจบกันแน่ๆโปรดระวังด้วย ปริมาณ HP ที่เหลืออยู่ดีๆนะครับผมโอเคไม่ต้องห่วงฉันเคยเล่นมาแล้วนะ ก็งั้นไปรับคำแนะนำกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ พร้อมแล้วสินะงั้นมาเริ่มกันเลยละกันถ้าจะออกผจญภัยแน่นอนว่าต้องมีการต่อสู้กับพวก monster ก่อนอื่น ถ้าจำพื้นฐานได้อันตรายที่ได้รับจะน้อยลงโอเค ฉันเองก็ว่างอยู่จะสอนให้ก็ได้นะอยากเรียนกับหัวหน้าหรือกับฉันล่ะ หมายถึงใครอ๋อเวเนล่านะครับผม จะให้ใครสอนให้ เลือกไม่ถูกอ่ะ ให้ใครดีวะให้เวเลน่าแล้วกันผมสนสาวน้อยนะครับผม <laughs> จริงๆเลือกคนไหนก็ได้ครับไม่ได้มีผลกับตัวเกมมากขนาดนั้นนะเพราะว่าผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะ โอเคนางจะพามานะครับผม งั้นลองสู้ดูนะมันไม่ยากเลยโอเค ลองสู้กับโคลอนรอบๆนี้ดูสิ จริงๆจะเล่นสายคาตานะก็ได้นะครับผมวิ่งเข้าไปบวกเลยฮะ แอคชั่น สู้อัตโนมัติ โอเค level up นะครับผม เป็นไงบ้างง่ายใช่ไหมล่ะแค่ใช้อาวุธโจมตีมันออกจะธรรมดาไปหน่อยใช้ skill โจมตีดูสิมันแรงกว่าเยอะเลยนะ โอเค เราเข้าไปในป่าลึกกันดีกว่าดูเหมือนแค่โคลอนคงไม่พอหรอมั้ง หาเรื่องมาให้ผมอีกละ โอเคนางก็จะสอนเปิดรายชื่อ skill นะครับผมอันนี้เป็นหน้า status นะ โอเคงั้นลองดู ฟาดนะกิน1 MP มันก็คือ100 MP นะครับผม ตีปั๊บฟาดให้ ฟัน ฟันโอเค ฟัน เอ้ย level up นะครับผม โอเคปั๊บ ปั๊บ จริงๆมันมีสายแยกย่อยอีกเยอะนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปอธิบายทีหลังละกันเนาะแต่นี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อน โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้มีหมวกด้วย ดูเหมือนพวกตัวเก่งอยู่ด้วยนะเหมือนมีพวกตัวเก่งอยู่นะเธอในตอนนี้ยังรับมือเจ้า ปิโก ไม่น่าได้ monster แถวนี้พวกมันรักสงบเอ้าแล้วให้ผมมาตีมันทำไมเนี่ย ถ้าไม่ไปรังแกมันก่อนมันก็จะไม่โจมตีเราการต่อสู้โดยเลี่ยงการปะทะกับพวกที่เหนือกว่าก็ถือว่าเป็นการวางแผนอย่างหนึ่งลองจัดการโคลอนแมทโดยเลี่ยงปิโก้ดูสิอ๋อได้ไม่มีปัญหา ลองสู้ลองเลี่ยงไม่โจมตีอ๋อหมายถึงตัวนี้นะครับผมไม่โจมตี นะจัดการเท่าพวกนี้พอนะผมฟัน อุ๊ยแม่งตีแรงอยู่เหมือนกันนะ เราเข้าไปด้านในต่อเลยละกันดูเธอมีพรสวรรค์นะน่าจะเป็นนักผจญภัยที่ดีได้เลยล่ะ โอเคฉันมีอะไรบ้าง นะเซตยาผมเซตยาไม่ได้นะครับผมโอเคงั้นไปเลยดีกว่า อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะจริงๆฟาร์มเวลรอก่อนก็ได้นะครับผมเก็บทุกตัวนะครับผมเพราะมันจำเป็นต้องใช้นะฮะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ตีช้ามาก นะ เอ้ยเฮ้ยตัวนี้หนาขึ้นมาหน่อย โคลอนแมสอ่ะ สบายมากเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยตีเลยโอเค level up level 8เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อน เอ้ยเข้า cutscene พอดี <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคจะว่าไปหน้าเราคล้ายผู้หญิงมากเลย <laughs> หรือผมไม่ได้ตั้งใจให้มันหน้าคล้ายผู้หญิงนะแต่เผอิญว่ามันมี option ให้เลือกแค่นี้เองนะครับผม โอเค โอ้ นี่มัน แมวหมาป่า นะครับผมเอ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย นะ โอเค movement มันดูแปลกๆจังเลย ดูเหมือนผู้นำแห่งป่าจะออกมาต้อนรับเราด้วยตัวเองเลยนะ พอดีเลยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาลองสู้กับมันดูสิจะบ้าเหรอ นั่นแหละตกใจ ไม่ต้องเป็นกังวลฉันจะช่วยสู้ด้วยเอาล่ะถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วเราเข้าไปหามันเลยไหม โอเค โอเค ในกรณีที่สู้กับ monster เมื่อเข้าไปใกล้แล้วมันจะสามารถ เมื่อเข้าไปใกล้ๆแล้วจะสามารถเลือกที่ จะต่อสู้ได้มันจะไม่โจมตีเราก่อนถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ค่อยไปลองกับมันได้ประมาณว่า monster พวกนี้นะครับผมไอ้พวกบอสเนี่ยตาม map ต่างๆเนี่ย คือเราต้องเข้าไปคลิกมันเพื่อทำการสู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวอธิบายทีหลังแล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพง่าย คือเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากนะครับผมก็พอเล่นได้นะ โอเคเอาไปบวกเลย อุ๊ยมีโบนัสด้วยจิ้มโอเคฟัน เอ้ย ตีมีตรงไหนตีไหมครับเอ้ย ฟัน นะแล้วก็กระแทกมันด้วยนี่ด้ามดาบ โอเค นะครับผมไม่ได้ยากนะ มันแค่เลเวล10เองสบายสบายสบายบรือเลยแหละ อ่ะเรียบร้อย มันก็ประมาณนี้แหละโอเคไหมส่วนใหญ่พวกบอสจะแข็งแกร่งมากดังนั้นขอแนะนำว่าให้ไป เป็นปาร์ตี้จะดีกว่าอย่าลืมนะโอเครับทราบครับขอบคุณมากครับปาร์ตี้คือการรวมกลุ่มคนที่มาช่วยกันต่อสู้สามารถรวมกันได้ไม่เกิน4คนโดยรวม ตัวเองแล้วลองชวนผู้เล่นอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งปาร์ตี้ดูสิโอเค แต่ถ้าอยู่ดีๆไปชวนเขาเขาอาจตกใจได้นะลองถามเขาดูสักนิดก่อนว่าสนใจไหม <laughs> ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ เรียนรู้มาพอสมควรแล้วเรื่องราวในป่าก็มีแค่นี้แหละกลับไปที่แคมป์กันเถอะ โอเคได้เลย นะ เอ๊ได้กินอะไรไม่ไหม้หรือเปล่าไว้คงไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นกับแคมป์เราหรอกนะรีบไปดูกันดีกว่า ไปสิครับจะรออะไรล่ะ โอเคนะครับผมแคมป์โดนมังกรบุกนะ โธ่ไอ มันคืออะไรนะ กระป๋อมบินได้นะครับผม เวเนล่านะมังกรเวเนล่า พวกเราจะหยุดมันเองรีบหนีไปเป็นไรไหมรีบหนีไปเร็ว การต่อสู้กับบอสมีจุดที่สามารถหลบหนีออกไปได้อยู่ในกรณี มีหนีได้อยู่ก็คือหนีออกไปทางนี้ ก็คือสมมุติเราเข้ามาสู้กับบอสเราสามารถออกไปทางนี้โดยการยืนรอ10วินะครับผม คอยระวังการโจมตีของมังกรแล้วหนีออกไปจากที่นี่โอเคก็คือไม่ใช่ว่าจะเดินออกแล้วเดินหนีออกไปได้นะครับต้องยืนตรงนั้นประมาณ10วินะครับผม เวล40เลยเหรอ โอ้อันนี้มีปืนนะครับผมอันนี้มีดาบใหญ่เราเป็นดาบโล่นะครับผมแต่เรายังไม่มีโล่ วิ่งเข้าไปบวกเลยก็ได้นะครับผม ไอ้มันเลือดมันลดไหมนะ ฟัน โอเค ก็คือมันบังคับนะครับให้เราออกเราไม่สามารถตีมันได้เพราะเลือดมันไม่ลดเลยนะ งั้นก็ออกตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่นะครับผมให้ยืนออกจากตรงนี้ประมาณ10วินะครับผม ก็ให้คนอื่นดึงไปแล้วเราก็ออกมาจากการสู้รบได้เลย แป๊บเรียบร้อย นักผจญภัย ปลอดภัยหรือเปล่าครับรีบมาทางนี้เร็วไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นอะไรหรอกครับ หัวหน้าเทรนนัทอึดถึกอย่างกับอะไรไม่มีทางแพ้ง่ายอยู่แล้ว ใช่เหรอรีบกลับกันดีกว่าถ้าท่านโดนลูกหลงตายไปข้าคงโดนหัวหน้าตืบแน่ แปลกๆนะ เขาน่ากลัวขนาดเลยหัวหน้า โอเคไป เนี่ยครับผม ที่นี่คือเมืองโซเฟียเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้เลยมีนักผจญภัยมารวมตัวกันมากมายนะครับผม โอเค ก็เมื่อกี้เหมือนจะเป็น tutorial นะครับผมเอาละข้าขอตัวไปก่อนได้เลย ครับต้องรีบกลับไปช่วยพวกคนที่แคมป์ขับไล่เจ้ามังกรนั่น มีไม่อะไรมากหรอกครับเท่าที่ดูสถานการณ์ยังโอเคอยู่มันเป็นเรื่องที่พวกเราผ่านมา ได้ตั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว โอเค อ๋อเกือบลืมไปสำหรับคนที่เข้า มารับการแนะนำจากคาราวานได้รับสิ่งนี้เป็นที่ระลึกอะไรเอ่ย ถึงมันจะไม่ใช่ของดีอะไรมากมายแต่สักวันอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านได้อย่างแน่นอนคืออะไรเอ่ย มึงให้อะไรอากาศกูเหรอ อ้าวโล่นะครับผมโล่คาราวาน โอเคขอบใจมาก ข้าต้องขอตัวไปก่อนแล้วถ้ามีวาสนาต่อกันก็อาจจะมีโอกาสได้พบกันอีกขอให้ท่านโชคดีในการผจญภัย ขอให้โชคดี ฉันไม่รู้ว่านายเป็นใครหรอกนะแต่ขอให้โชคดี นะโอเค ก็เป็นเกมเก่าแล้วนะก็ ก็น่าสนุกดีนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็น tutorial เมื่อกี้นะผมเป็น tutorial นะครับผม แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็น เมืองเราก็น่าจะอิสระได้แล้วครับผม เป็นแบบ Open World แล้วนะครับผม ก็ มีอะไรหลายๆอย่างให้ตั้งค่าบัญชี โอเค อันนี้ค่อยว่ากันนะครับผม ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวเราพักกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ผมแนะนำให้ไปหาเล่นกันดีกว่านะ เพราะว่าค่อนข้างสนุกนะ ส่วนตัวผมว่าค่อนข้างที่น่าจะสนุกนะครับผม ก็ลองดูนะ เกมนี้ชื่อเกม Toram Online นะผม Toram Iluna Online นะครับผมก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผม วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ